ทำเอง
เอาท่อ PVC มาเจาะรูแล้วก็เปิดน้ำใส่
อ๋อ
โทรไปบอกว่าท่านพระครูจะเข้ามา <laughs> ก็เลยวิ่งมาเลยไม่ได้เข้าบ้านเลยครับ
ผสมผสานเปิดกำลังฮิตอยู่ ปลอดสารพิษหมด
นายก
ท่านเดินไปเลย
เมื่อเช้านี้เพิ่งจะเด็ด
ท่านเดิน
จะตัด
ครับ
เป็นเนี้ยใกล้ๆโค้งหนองน้ำ
แล้วก็เลยมาเลย ก็จะเป็นพวกยังเล็กๆอยู่
เก็บมาบ้างแล้วใช่ไหม
เก็บครับเก็บจะเก็บขายทุกเกือบวันเว้นวันเลย ก็ขายได้คลองเสร็จเราทำบาดาลด้วย มันจะน้ำเนี่ยที่นี่จะไม่คเน
โอเค
นี่ก็เป็นพริก กอ พืชผักสวนครัวครับตะไคร้ นี่ผมจะปลูกแล้วก็มี อันนี้มันก็ยังน้ำมันมาไม่ถึง
ครับไม่เป็นไร
ก็มีอยู่ด้านหน้า
หน่วย นี่มันน้อยจ้าน้อย
ทุกเม็ด
ส่วนที่อื่นก็เหมือนกันแล้วเขาจิ้มที่เลยได้เลย
มี แม่ค้าไม่รับซื้อครับบอกว่าพริกไม่เผ็ด
พริกไม่เผ็ด
ที่ไปอยู่
ตั้งแต่มันพูดมันนั้นเอาใจนี่นะ
แต่รับรองคุณภาพ
เดินไปเลยพี่
เดินไปเลยเดินไปเลยครับเดี๋ยว
นี่น้องหน่วยอะ หน่วยรักแค่นี้
ไม่อยากตัดลงนี้แบบมันเก็บยาก ถ้าเก็บก็ปวดตา อันนี้มันจะ
มีไหม
เปียก
เดินเข้ามา
ไปเลย
พี่
มีปีสูงนะครับ
เก็บแกงเก็บแกงก็ได้ไม่ต้องเด็ด
ตอนหลังนี่ พ้นมาเคยปลูกกันนะ แต่ตลาดมันดี
มันห่างแล้วห่างเนาะ
ใช่สบายอารมณ์
มีของกินด้วยของมีดอกด้วยของ
อืม
มาแขวง
โอเค
คือไร่ของเราชื่อว่าไร่สบายอารมณ์นะครับก็ ในพื้นที่8ไร่เนี่ยเราจะใช้ ตามแนวพระราชดำริ ของในหลวงรัชกาลที่9เป็นเกษตรผสมผสานครับ ก็จะแบ่งส่วนเป็นส่วนๆ ส่วนแรกด้านในนู้นเลยก็จะเป็น ลำไย100ต้น ถัดมาก็ โกโก้100ต้น แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นของอุ้ยอุ้ยก็จะปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ขายเอาไว้ในตอนเช้าตลาดเช้า แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็น แปลงดอกดาวเรือง ซึ่งดาวเรืองเนี่ยคือณเวลาเนี้ย คือตัวที่ทำรายได้ให้ณเวลานี้เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยส่วนข้างในเนี่ยเป็นเพิ่งเริ่มต้นยังไม่มีผลผลิต แต่อันเนี้ยดอกดาวเรืองเนี่ยจะได้ แล้วก็ ถือว่ามีรายได้พอสมควร ช่วยจุนเจือได้อยู่ ด้านหน้าเราก็จะขุดคลอง ขุดบ่อไว้เลี้ยงปลานะฮะ แล้วเนินนี้ก็เราจะปลูกบ้านไว้สำหรับพักอาศัย
อืม
ด้านข้างๆตลอดแนวเลยฮะ เราจะขุดเป็นคลองไส้ไก่ เพื่อรับน้ำไว้สำหรับเวลาใช้ช่วงหน้าแล้งครับ
ตรงนี้ทำมากี่ปีแล้วครับพี่ เริ่มทำ
ปีที่2ครับ
ครับ แล้วผลผลิตของดาวเรืองดอกดาวเรืองที่สร้างรายได้ให้กับ ไร่ของเราตรงนี้เนี่ยเฉลี่ยต่อวันแล้วฮะพี่เราจะสามารถเก็บผลผลิตได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ดอกดาวเรืองเนี่ย เราจะเริ่มปลูก แล้วก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณ 45-60 วัน แล้วก็ เราจะขายเป็นไซส์ ขายเป็นไซส์ใหญ่ใหญ่ใหญ่สุดเลยเนี่ยประมาณ80 สตางค์ต่อ1ดอกนะครับ แล้วก็เล็กลงมาก็60 40ตามไซส์เมื่อเช้าก็เพิ่งจะเก็บไป 2,000 ดอก ก็เอาไปส่งที่แม่ค้าตลาด
อืม
ที่ภูกำยาวแล้วก็ที่ตลาดบ้านถ้ำของเราด้วย เป็น ที่เป็นลูกค้าประจำของเรา
ในเรื่องตลาดนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมสำหรับดอกดาวเรือง
ตอนแรกๆมีเพราะว่าเราพอเราเริ่มต้นแรกครั้งแรกเนี่ยเราไม่รู้จะไปหาที่ไหน ก็พอดีได้รู้จักกับ แม่แสงเพชร ที่เป็นแม่ค้าดอกไม้ในตลาดแล้วก็เลยไปติดต่อ แล้วตอนหลังนี่เราก็ขยายช่องทาง เปิดเข้าไปโพสต์เข้าไปขายใน Facebook แล้วก็ได้ลูกค้าเพิ่มเข้ามาก็มีที่แม่ค้าที่ภูกำยาวสั่ง มาก็เยอะเหมือนกันนะทีหนึ่ง 3,000 บ้าง 2,000 บ้างแล้วแต่ ซึ่งก็สร้างรายได้พอสมควร ประมาณปีกว่าแล้ว
อืม
แต่มันยังไม่แปลกก็ได้ขนาดนี้ก็โอเค
อืม
ปลูกไป100 ต้น พอน่าอีกสักปีหนึ่ง
ของน้อง
ปลูกไว้รอบรอบไร่ของเรานี่
ของน้อง
กล้วยน่าจะ
แปะก็น้อง
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ฆ่ายุงมาฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นแนวประกอบ
ปีเท่าไหร่นี่มันแก่แล้วเนี่ย
ช่วยกันนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออแปะอยู่เอา
นะ
เออ
อะไร
เขียนเนี่ยที่ชุกๆนี่แหละที่ชุก
แห้ง
ไปดูกับบอลดูก่อนก็ได้
ครับครับ
ดูเขา
นี่มันมีน้อย
งานกำลังใหญ่เลยกำลังได้ดอก นี่หน่อนี่เพิ่งออกใหม่
อืม
พอต้นปีนี้โอ้โหนี่ออกเริ่มเยอะ
อืมอืม
ไม่ได้เมียครับ <laughs> ถึงมาป้อมมันไม่ได้เมีย ยามันบ่เมียเสีย
ปลานิลจะอยู่ฝั่งนู้นนิลปลา
อืม
ดูตรงนี้เยอะ เยอะเยอะกว่าปลาอื่น
ดีเนาะ
ลึกลึกด้วย
ตรงนี้ก็
ไก่ป่าไก่แจ้
ครับ